กฎกติกาการเล่นบิงโก อุปกรณ์ หนึ่ง บัตรบิงโก สอง ไข่กาชาวงกลม สาม เหรียญวางบนคำศัพท์
ต่อมานะคะก็คือวิธีการเล่นค่ะ หนึ่ง แจกบัตรบิงโกให้ผู้เล่นคนละหนึ่งใบ ถ้าเล่นคู่หรือกลุ่มก็ให้บัตรคู่หรือกลุ่มละหนึ่งใบเท่านั้นค่ะ สอง เลือกคนที่จะเป็นผู้จับไข่ สาม ผู้จับจะหยิบไข่วงกลมขึ้นมาหนึ่งลูก และเปิดกระดาษในไข่ออกมาอ่านคำ สัญลักษณ์ หรือคำถาม เกี่ยวกับความน่าจะเป็นในกระดาษ และนำไข่ใบนั้นออกไม่ใส่กลับเข้าไปนะคะ
ผู้เล่นทุกคนดูว่าคำสัญลักษณ์นั้นตรงกับที่มีบนบัตรบิงโกของตนหรือไม่ ถ้ามีให้วางเหรียญลงทับคำที่ถูกต้อง ถ้าไม่มีให้ข้ามไป
เล่นไปเรื่อยๆ จนมีผู้เล่นทำเครื่องหมายเรียงครบตามเงื่อนไขบิงโก เช่น หนึ่งแถวแนวนอน หนึ่งแถวแนวตั้ง หนึ่งแถวแนวทแยง ผู้เล่นที่ทำบิงโกได้ก่อน ให้ตะโกนคำว่า บิงโก
นี่ก็คือวิธีการชนะบิงโกแบบแรกก็คือแบบหนึ่งแถวแนวนอนค่ะ คือวิธีการชนะบิงโกแบบที่สองค่ะ นั่นก็คือหนึ่งแถวแนวตั้ง ต่อไปนี่ก็คือวิธีการชนะบิงโกแบบที่สามนะคะ นั่นก็คือหนึ่งแถวแนวทะแยงค่ะ